คือวันนี้นะคะ สมเด็จฮุน เซนฝั่งกัมพูชาเขาไลฟ์ผ่าน Facebook แต่ที่มันขนลุกเลยเนี่ย คือบางช่วงบางตอนที่พูดถึงอดีตนายกไทยค่ะ ไฮไลท์มันอยู่ตรงที่สมเด็จฮุน เซนเขาแฉค่ะ แฉนายทักษิณ ชินวัตรกับเรื่องที่ไปเยี่ยมกันที่บ้าน ยังชวนกันถ่ายรูป แล้วก็มีการเอาอุปกรณ์ผู้ป่วยมาใส่ ทำให้เหมือนเป็นผู้ป่วย ทั้งๆ ที่ตอนนั้นไม่ได้ป่วยอะไรเลยค่ะ เขาบอกเลยนะคะว่า ทักษิณเนี่ยแกล้งทำตัวเหมือนมีอาการหนาวสั่น หนาวสะท้าน แกล้งหนาว แสดงละครเพื่อหลบเลี่ยงกระบวนการของศาลในหลายคดี แล้วช่วงที่สมเด็จฮุน เซนไปเยี่ยมเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ปีที่แล้วนะคะ ปี 2567 ทักษิณไม่ได้มีอาการป่วยอะไรเลยค่ะ แต่พอถ่ายรูปก็ต้องทำท่าให้เหมือนคนป่วย ใส่อุปกรณ์ผู้ป่วย เพื่อหลอกคนไทย หลอกเจ้าหน้าที่ไทยค่ะ แล้วทำไมเพิ่งมาแฉตอนนี้ล่ะ เขาก็บอกว่าตอนนั้นยังเคารพในมารยาทค่ะ ยังยึดถือคุณธรรม เลยไม่พูด แต่ตอนนี้มองว่าทักษิณไม่มีคุณธรรมแล้ว ก็เลยต้องพูดออกมา ไม่งั้นคนจะหาว่าเขาทรยศก่อน ยังไม่พอค่ะ สมเด็จฮุน เซนยังพูดถึงนางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตรด้วยนะคะ บอกว่าใช้หนังสือผ่านทางของกัมพูชาในการพำนักอยู่ต่างประเทศ แล้วใครเป็นคนช่วยให้ออกนอกประเทศล่ะ ก็สมเด็จฮุน เซนนี่แหละค่ะ ที่อ้างว่าเป็นคนจัดการให้เอง โอ้ย คุณผู้ชมฟังแล้วขนลุกไหมคะ ยังไม่จบนะ เขายังบอกอีกว่าการที่ทักษิณกลับเข้าไทยได้ ก็เป็นเพราะเขานี่แหละช่วยประสานให้ด้วยตัวเอง และที่เด็ดสุด สมเด็จฮุน เซนพูดถึงนางสาวแพทองธารนายกคนปัจจุบันด้วยค่ะ บอกว่ากัมพูชาไม่สามารถทำงานร่วมกับเธอได้ และจะรอรัฐบาลใหม่ของไทย สอดคล้องกับโพสต์ของเขาก่อนหน้านี้เลยนะคะ ที่เขียนไว้ว่าอีก 3 เดือน ประเทศไทยจะมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่ เขายังย้ำอีกนะคะว่า กัมพูชาพร้อมฟื้นความสัมพันธ์กับไทย แต่จะไม่ทำถ้ายังเป็นนายกคนนี้ เพราะเขาบอกเลยค่ะ ว่าเขามีคุณธรรม ไม่เคยทรยศใครก่อน แต่ตอนนี้ถูกทรยศก่อน ก็เลยต้องออกมาพูดให้หมด ฮุน เซนยังพูดอีกนะคะ ว่าครั้งหนึ่ง นางสาวแพทองธารเคยโทรมาขอบคุณเรื่องการถอนทหารที่ช่องบก แต่ทางกรุงเทพกลับใช้คำว่าถอนทหาร ซึ่งทำให้เขารู้สึกไม่โปร่งใส เลยต้องอัดเสียงไว้เพื่อความชัดเจน แล้วเขาก็อ้างว่านายกแพทองธารเคยมาปรึกษาเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรี และพูดถึงปัญหาภายในด้วย พร้อมท้าเลยว่าถ้าไม่จริงก็ออกมาสาบานกันไปเลย โอ้ย คุณผู้ชม ฟังแล้วแบบขนลุกจริงๆ ค่ะ ทุกประโยคเลยนะ สมเด็จฮุน เซนพูดแบบไม่กักเลย แล้วเขาก็บอกด้วยนะคะว่า ไม่ได้มองคนไทยเป็นศัตรู แต่ในไทยมีกลุ่มทหารและนักการเมืองบางกลุ่ม ที่พยายามให้ไทยกับกัมพูชาเป็นศัตรูกัน
มีช่วงหนึ่งในไลฟ์นะคะ ที่เขาพูดถึงการปรับกำลังทหารที่ช่องบก แล้วก็บอกว่าเขาไม่หวั่นไหวกับคำพูดของนายกไทย และพร้อมปกป้องอธิปไตยของประเทศตัวเองทุกเมื่อค่ะ
ล่าสุดตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมขาท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ให้ความเห็นว่าเรื่องของคุณทักษิณที่ถูกดำเนินคดีตามมาตรา 112 หรือข้อหาดูหมิ่นสถาบันนั้น จริงๆ แล้วคดีกำลังดำเนินอยู่ในประเทศไทยนะคะ และศาลอาญาก็กำหนดให้คุณทักษิณต้องขึ้นศาลในเดือนหน้า ถ้าคดีเดินหน้าอยู่แล้วทำไมคุณฮุนเซนถึงต้องออกมาพูดเรื่องนี้อีกล่ะคะ แล้วที่บอกให้ส่งทูตพิเศษไปสอบถามเนี่ย คุณเสรีก็มองว่า ถ้าจะส่งจริง คนที่จะไปต้องเป็นบุคคลที่มีตำแหน่งเหมาะสม อย่างเช่น ผู้บัญชาการทหารบก หรือบุคคลระดับกระทรวงการต่างประเทศค่ะ แต่คุณเสรีก็ยังบอกอีกว่าถ้าฮุนเซนเรียกเขาไปพบเพื่อมอบหลักฐานเรื่องนี้ เขากล้าที่จะไปจริงๆค่ะ แม้ว่าเขาจะเคยฟ้องคุณฮุนเซนข้ามประเทศมาก่อน เขาก็มองว่าเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปหรอกค่ะ ถ้ามีอะไรก็ควรจะบอกกันมาตรงๆได้เลย คุณผู้ชมคะ เขายังมองว่าการที่ฮุนเซนออกมาพูดเรื่องทักษิณตอนนี้เนี่ยกลับเป็นการช่วยประเทศไทยด้วยซ้ำ เพราะตอนนี้การขับไล่คุณแพทองธารชินวัตรก็ยังไม่สำเร็จ แล้วการดำเนินคดีคุณทักษิณก็ยังยืดเยื้ออยู่ค่ะ ดูเหมือนคุณเสรีจะมองว่านี่เป็นโอกาสที่จะทำให้เรื่องต่างๆ กระจ่างขึ้นนะคะ แล้วเมื่อถูกถามว่าถ้าฮุนเซนให้ข้อมูลจริง คุณเสรียอมถอนฟ้องหรือไม่เนี่ย คุณเสรีก็ตอบว่า ถ้าฮุนเซนยินดีให้ข้อมูลด้วยตัวเอง เขาก็ยินดีที่จะถอนแจ้งความให้ค่ะ แต่ก็ย้ำว่าคดีที่เขาฟ้องไม่ใช่คดีส่วนตัวนะคะ เป็นคดีของบ้านเมือง แล้วเมื่อแจ้งความดำเนินคดีไปแล้ว มันก็ไม่สามารถถอนแจ้งความได้โดยตรงค่ะ แต่ก็อาจทำให้คดีอ่อนลงได้ในทางปฏิบัติค่ะ และที่สำคัญเลยค่ะ คุณฮุนเซนเขาบอกว่า ตอนแรกเขาไม่รู้เลยว่าคุณทักษิณจะแกล้งป่วยตอนอยู่บ้าน แล้วเหตุผลที่เพิ่งออกมาเปิดเผยตอนนี้เนี่ย ก็เพราะเขาอ้างว่าเขามีคุณธรรมค่ะ แล้วปกติเขาไม่ทรยศใครก่อน แต่ครั้งนี้เขาถูกทรยศก่อน เขาก็เลยต้องออกมาเปิดเผยคุณผู้ชมคะ คุณเสรีเองก็มีความเห็นต่อเรื่องนี้ค่ะว่า เรื่องคุณธรรมน่ะมันไม่ใช่สิ่งที่จะดูแค่การกระทำครั้งสองครั้งนะคะ มันต้องดูทั้งชีวิตเลยว่าดำรงชีวิตยังไง มีจิตสำนึกยังไง คุณฮุนเซนที่บอกว่าตนเองมีคุณธรรมนั้น คุณเสรีตั้งข้อสังเกตว่า จากที่เคยเป็นลูกชาวนา ใส่รองเท้าแตะไม่มีอะไรเลยเนี่ย ตอนนี้กลับมีคฤหาสน์พันล้าน ใส่เครื่องประดับราคาเป็นล้านล้านค่ะ ในขณะที่ประชาชนในประเทศของเขายากจน ปกครองประเทศมาเกือบ 40 ปี แล้วให้ลูกชายสืบทอดอำนาจ มีการโกงการเลือกตั้งเข้ามาอีก คุณเสรีก็มองว่าแบบนี้เนี่ยไม่ควรจะเรียกว่ามีคุณธรรมค่ะ เขายังกล่าวถึงลูกหลานของคุณฮุนเซนด้วยนะคะ ว่าแต่ละคนก็ร่ำรวยกันหมดเลยค่ะ ในขณะที่ประชาชนในประเทศของเขายังยากจนมาก มันก็เป็นคำถามใหญ่เลยนะคะ ว่าคำว่าคุณธรรมของแต่ละคนเนี่ยนิยามต่างกันยังไง แล้วเขาก็ยังเปรียบเทียบว่าคุณทักษิณเองก็มีพฤติกรรมคล้ายๆกัน ถึงแม้จะไม่ได้เป็นนายกนานเท่าฮุนเซน แต่ก็สามารถนำญาติพี่น้องมาเป็นนายกแทนได้ค่ะ ประเทศไทยก็ไม่ได้เจริญขึ้น ประชาชนก็ยังจน โดยเฉพาะปีนี้ยิ่งหนักเข้าไปอีกคุณผู้ชมคะ เขาสรุปว่าทั้งคู่เนี่ยไม่มีใครดีกว่าใครค่ะ ใช้คำว่าโจรกับโจร แล้วเขาก็ยังอยากให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพังไปก่อนจะได้จัดการอีกฝ่ายหนึ่งได้ง่ายขึ้น เขายังพูดอีกด้วยนะคะว่าอยากให้ฮุนเซนช่วยเปิดเผยความจริงให้มากที่สุด เพราะทางฝั่งเขาเนี่ยยังขับไล่คุณแพทองธารไม่สำเร็จเลยค่ะ ในเรื่องของป่วยทิพย์นะคะ คุณเสรีก็ยังเคยไปเยี่ยมคุณทักษิณที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 ถึง 2 ครั้งเลยค่ะ ตอนนั้นคุณทักษิณไม่ได้อยู่ในสภาพของผู้ป่วยเลยค่ะ ไม่มีอุปกรณ์ ไม่มีออกซิเจน ไม่ใส่ชุดผู้ป่วย ซึ่งมันก็สอดคล้องกับข้อมูลของฮุนเซนที่บอกว่าคุณทักษิณไม่ได้ป่วยจริงค่ะ เพียงแต่คุณเสรีเขาชี้ว่าถ้าออกจากโรงพยาบาลแล้ว ก็ถือว่าหายแล้วไงคะ การไม่ใส่อุปกรณ์ก็เป็นเรื่องปกติ แต่การที่มาสวมอุปกรณ์ผู้ป่วยเพื่อถ่ายรูปกับฮุนเซนนั่นเนี่ย มันเป็นการแสดงเพื่อหลอกประชาชนว่าเขายังป่วยค่ะ ในเรื่องนี้คุณเสรีก็มองว่าศาลฎีกาอาจจะสามารถนำภาพและคำกล่าวของคุณฮุนเซนไปใช้ประกอบการพิจารณาได้เลยนะคะ โดยเฉพาะกรณีที่คุณทักษิณถูกกล่าวหาว่าป่วยทิพย์ เพราะแม้จะออกจากโรงพยาบาลแล้ว แต่การแต่งชุดผู้ป่วยและใส่อุปกรณ์ตอนถ่ายรูปเนี่ย มันอาจถูกมองว่าเป็นการหลอกลวงประชาชน และช่วยย้ำว่าคำพูดที่ว่าเขาหลอกเรื่องป่วยนั้นมีน้ำหนักมากขึ้นค่ะ นอกจากเรื่องคุณทักษิณแล้วคุณฮุนเซนเขายังพูดถึงคุณแพทองธารด้วยนะคะ โดยเขาเปิดเผยภาพที่เธอไปเยี่ยมบ้านเขา แล้วก็ขอเข้าไปดูห้องนอนที่คุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์เคยพัก ซึ่งมีถึง 4 ห้องเลยค่ะ โดยห้องของคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยก็แยกกันนะคะ ของแถมที่คุณฮุนเซนพูดถึงเกี่ยวกับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเขาเปิดเผยว่า เธอสามารถหนีออกจากประเทศได้เพราะเดินทางมากัมพูชาค่ะ และใช้หนังสือเดินทางของกัมพูชาไปสิงคโปร์ ซึ่งเขาเองเป็นคนช่วยเหลือ และสนับสนุนให้หนีได้อย่างปลอดภัย แล้วเมื่อถึงที่หมายแล้ว คุณยิ่งลักษณ์ก็โทรมาขอบคุณ พร้อมกับร้องไห้ และขอโทษที่ต้องให้เขาโกหกนายกรัฐมนตรีมาเลเซียถึง 6 คน เกี่ยวกับที่อยู่ของเธอค่ะ คุณเสรีเขายืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง 100% เลยนะคะ เพราะตอนที่คุณยิ่งลักษณ์หนีไปเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยคนหนึ่งพาไปส่งค่ะ แล้วตอนนี้ตำรวจคนนั้นก็เป็นนายพลแล้วในรัฐบาลของคุณเศรษฐา ถ้ายิ่งลักษณ์เป็นศัตรูกับฮุนเซนจริงๆ แล้วก็เธอคงถูกจับส่งกลับไทยไปแล้วใช่ไหมคะ แต่นี่เธอกลับอยู่ในอังกฤษหรือสิงคโปร์ได้ นั่นหมายความว่าเขาต้องช่วยจริงๆ ค่ะ ข้อมูลนี้เนี่ย ยิ่งทำให้คำกล่าวของคุณฮุนเซนเรื่องอื่นๆ เช่นเรื่องเยี่ยมบ้านคุณทักษิณ หรือคลิปเสียงกับคุณแพทองธารมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องคลิปเสียงนะคะ ที่คุณแพทองธารคุยกับเขานั้น คุณฮุนเซนบอกว่าเขาเคยถูกนายกไทยหลอกมาก่อนค่ะ ซึ่งหมายถึงคุณแพทองธาร เขาจึงต้องบันทึกเสียงไว้ แล้วเมื่อคลิปรั่วออกมาเนี่ย เขาก็บอกว่าไม่ใช่ความตั้งใจของเขานะคะ แต่เป็นฝีมือของผู้นำระดับสูงในกัมพูชาคนอื่น ที่โกรธแค้นฝ่ายไทย เลยเอาคลิปออกมาเผยแพร่ค่ะ คุณเสรีก็วิเคราะห์นะคะว่าเหตุผลที่ฮุนเซนให้มามันฟังดูมีน้ำหนักก็จริง แต่ก็ยังไม่ชัดเจนเท่าเรื่องป่วยทิพย์หรือการช่วยยิ่งลักษณ์หลบหนีค่ะ เพราะไม่มีหลักฐานว่าใครเป็นคนปล่อยคลิปจริง ๆ แต่ไม่ว่าใครปล่อยนะคะ คลิปมันก็รั่วออกมาแล้วค่ะ แล้วคุณเสรีมองว่าอาจเป็นผลดีต่อประเทศไทยด้วยซ้ำ เพราะอาจช่วยให้ขับไล่นายกรัฐมนตรีที่เขาเรียกว่า ซื่อบื้อ ขาดความรู้ความสามารถ อ่อนด้อยปัญญาออกไปได้สักทีค่ะ คุณผู้ชมคะ เขาสรุปว่าทั้งคู่เนี่ยไม่มีใครดีกว่าใครค่ะ ใช้คำว่าโจรกับโจร แล้วเขาก็ยังอยากให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพังไปก่อนจะได้จัดการอีกฝ่ายได้ง่ายขึ้น เขายังพูดอีกด้วยนะคะ ว่าอยากให้ฮุนเซนช่วยเปิดเผยความจริงให้มากที่สุด เพราะทางฝั่งเขาเนี่ยยังขับไล่คุณแพทองธารไม่สำเร็จเลยค่ะ ในเรื่องของป่วยทิพย์นะคะ คุณเสรีก็ยังเคยไปเยี่ยมคุณทักษิณที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 ถึง 2 ครั้งเลยค่ะ ตอนนั้นคุณทักษิณไม่ได้อยู่ในสภาพของผู้ป่วยเลยค่ะ ไม่มีอุปกรณ์ ไม่มีออกซิเจน ไม่ใส่ชุดผู้ป่วย ซึ่งมันก็สอดคล้องกับข้อมูลของฮุนเซนที่บอกว่าคุณทักษิณไม่ได้ป่วยจริงค่ะ เพียงแต่คุณเสรีเขาชี้ว่า ถ้าออกจากโรงพยาบาลแล้ว ก็ถือว่าหายแล้วไงคะ การไม่ใส่อุปกรณ์ก็เป็นเรื่องปกติ แต่การที่มาสวมอุปกรณ์ผู้ป่วยเพื่อถ่ายรูปกับฮุนเซนนั้นเนี่ย มันเป็นการแสดงเพื่อหลอกประชาชนว่าเขายังป่วยค่ะ ในเรื่องนี้คุณเสรีก็มองว่าศาลฎีกาอาจจะสามารถนำภาพและคำกล่าวของฮุนเซน ไปใช้ประกอบการพิจารณาได้เลยนะคะ โดยเฉพาะกรณีที่คุณทักษิณถูกกล่าวหาว่าป่วยทิพย์ เพราะแม้จะออกจากโรงพยาบาลแล้ว แต่การแต่งชุดผู้ป่วยและใส่อุปกรณ์ตอนถ่ายรูปเนี่ย มันอาจถูกมองว่าเป็นการหลอกลวงประชาชน และช่วยย้ำว่าคำพูดที่ว่าเขาหลอกเรื่องป่วยนั้น มีน้ำหนักมากขึ้นค่ะ นอกจากเรื่องคุณทักษิณแล้วคุณฮุนเซนยังพูดถึงคุณแพทองธารด้วยนะคะ โดยเขาเปิดเผยภาพที่เธอไปเยี่ยมบ้านเขา แล้วก็ขอเข้าไปดูห้องนอนที่คุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์เคยพัก ซึ่งมีถึง 4 ห้องเลยค่ะ โดยห้องของคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยก็แยกกันนะคะ ของแถมที่คุณฮุนเซนพูดถึงเกี่ยวกับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเขาเปิดเผยว่าเธอสามารถหนีออกจากประเทศไทยได้เพราะเดินทางมากัมพูชาค่ะ และใช้หนังสือเดินทางของกัมพูชาไปสิงคโปร์ ซึ่งเขาเองเป็นคนช่วยเหลือและสนับสนุนให้หนีได้อย่างปลอดภัย แล้วเมื่อถึงที่หมายแล้ว คุณยิ่งลักษณ์ก็โทรมาขอบคุณ พร้อมกับร้องไห้ และขอโทษที่ต้องให้เขาโกหกนายกรัฐมนตรีมาเลเซียถึง 6 คนเกี่ยวกับที่อยู่ของเธอค่ะ คุณเสรีเขายืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง 100%เลยนะคะ เพราะตอนที่คุณยิ่งลักษณ์หนีไปเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยคนหนึ่งพาไปส่งค่ะ แล้วตอนนี้ตำรวจคนนั้นก็เป็นนายพลแล้วในรัฐบาลของคุณเศรษฐา ถ้ายิ่งลักษณ์เป็นศัตรูกับฮุนเซนจริง ๆ แล้วก็เธอคงถูกจับส่งกลับไทยไปแล้วใช่ไหมคะ แต่นี่เธอกลับอยู่ในอังกฤษหรือสิงคโปร์ได้ นั่นหมายความว่าเขาต้องช่วยจริง ๆ ค่ะ ข้อมูลนี้เนี่ยยิ่งทำให้คำกล่าวของฮุนเซนเรื่องอื่น ๆ เช่นเรื่องเยี่ยมบ้านคุณทักษิณหรือคลิปเสียงกับคุณแพทองธารมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องคลิปเสียงนะคะ ที่คุณแพทองธารคุยกับเขา คุณฮุนเซนบอกว่าเขาเคยถูกนายกไทยหลอกมาก่อนค่ะ ซึ่งหมายถึงคุณแพทองธาร เขาจึงต้องบันทึกเสียงไว้ แล้วเมื่อคลิปรั่วออกมาเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ใช่ความตั้งใจของเขานะคะ แต่เป็นฝีมือของผู้นำระดับสูงในกัมพูชาคนอื่น ที่โกรธแค้นฝ่ายไทย เลยเอาคลิปออกมาเผยแพร่ค่ะ คุณเสรีก็วิเคราะห์นะคะว่าเหตุผลที่ฮุนเซนให้มาเนี่ยมันฟังดูมีน้ำหนักก็จริง แต่ก็ยังไม่ชัดเจนเท่าเรื่องป่วยทิพย์หรือการช่วยยิ่งลักษณ์หลบหนีค่ะ เพราะไม่มีหลักฐานว่าใครเป็นคนปล่อยคลิปจริง ๆ แต่ไม่ว่าใครปล่อยนะคะ คลิปมันก็รั่วออกมาแล้วค่ะ แล้วคุณเสรีมองว่าอาจเป็นผลดีต่อประเทศไทยด้วยซ้ำเพราะอาจช่วยให้ขับไล่นายกรัฐมนตรีที่เขาเรียกว่า ซื่อบื้อ ขาดความรู้ความสามารถ อ่อนด้อยปัญญาออกไปได้สักทีค่ะคุณผู้ชมคะ
ขณะเดียวกันที่ทำเนียบรัฐบาลไทยวันนี้ นายภูมิธรรมเวชไตยรองนายกและรมกลาโหม ก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวด้วยนะคะ บอกว่ายังไม่ได้ฟังคลิปเสียงฮุนเซน แล้วก็ไม่สนใจจะฟัง เพราะพูดกลับไปกลับมา แล้วก็เป็นภาษาเขมรฟังไม่ออก ท่านรองนายกบอกด้วยนะคะว่า สิ่งที่ฮุนเซนกำลังทำคือสงครามข่าวสาร สงครามจิตวิทยา เพื่อบั่นทอนความน่าเชื่อถือของรัฐบาลไทย และเขาเชื่อว่าไม่มีอะไรน่ากังวลค่ะ เพราะทุกอย่างอยู่ในกรอบของกฎหมาย ถ้าจะเปิดอะไรก็เปิดไปเลย และก็มีคำถามจากนักข่าวด้วยว่า รัฐบาลจะดำเนินการทางกฎหมายอะไรไหม ท่านรองนายกก็บอกว่าเป็นเรื่องการเมืองระหว่างประเทศ กระทรวงการต่างประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังติดตามอยู่ค่ะ ส่วนทางฝั่งแม่ทัพภาคที่ 2พลโทบุญสินภาคภูมิก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันค่ะ บอกว่าไม่หวั่นไหวกับคำพูดของฮุนเซน แล้วก็ยืนยันว่ามีหน้าที่ต้องปกป้องอธิปไตยของไทย ใครจะพูดอะไรก็พูดไป แต่อย่ามายุ่งกับชายแดนค่ะ